สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P A J 7 นะครับผม อ่านะครับวันนี้นะฮะเราจะพามาสุ่มกล่องคลาสสิกกันนะครับทุกคนกล่องคลาสสิกเนาะมันจะเป็น ธีม hot นะฮะกล่อง hot นะฮะอ่าผมก็มีตั๋วฟรีอยู่หนึ่งร้อยใบนะทุกคนนี่เราจะมาสุ่มอันนี้กันครับทุกคน skin ปืน เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งนะฮะทุกคนนี่ผมบอกเลยนะครับผมว่าออกยากออกเย็นมากนะครับผมดูเขาสุ่มนะกล่องเดียวก็ได้แล้วผมนี่สุ่มนะร้อยใบนี่ สองรอบสามรอบนะทุกคนยังไม่ได้เลยนะครับเราจะมาดูกันดีกว่าครับว่ารอบนี้จะได้ไหมครับทุกคน skin ปืน เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งนะครับบอกเลยว่าอยากได้มากเลยนะครับจะได้เราจะได้อัพไหมเนี่ย skin ปืน เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งฮะเราก็จะไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับนี่ฮะของในกล่องก็มีมากมายทุกคนนี่ดูของชมพูของอะไรอย่างงี้นะฮะค่อนข้างแดงนี่ก็ค่อนข้างจะเยอะนี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การ drop ของนะครับผมว่าโอ้โหถือว่าเยอะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับ เอ็ม โฟร์ เนาะ คิดว่าจะได้ไหมก็ไม่รู้นะครับสำหรับกล่อง hot ดีนะทุกคนนะฮะในกล่องคลาสสิกอ่านี่ฮะเราก็จะไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะสุ่มได้ไหมครับนี่ครับ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งอันนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวขอกดย้ำย้ำย้ำหน่อยนะฮะนี่ฮะเป็นสูตรนะครับบอกว่าจะได้นะครับพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวครับสิบกล่องแรกนะครับผมมีอยู่หนึ่งร้อยกล่องเนาะอ่ะเริ่มเลยครับไป มาไหมมาโอ้ยทุกคนเป็นไงอะสิบกล่องแรกก็ได้ของชมพูแล้วอ่ะโอ้โหดวงมาดวงเปิดทุกคนอ่ะอ่ะเราจะไปดูกันแบบเร็วๆเลยครับเพราะว่าของแดงเอ้ยไม่ใช่ของแดงของชมพูมานะครับทุกคนไปครับจัดไปครับอีกสิบกล่องครับไปเลยครับจัดเลยครับ โอ้โหทุกคนมาจริงๆฮะเหรียญนะมาเหรียญมาเต็มฮะทุกคนโอ้โหดูเหรียญดิเหรียญล้วนๆจัดไปอีกทีครับอย่างรวดเร็วครับไปฮะโอ้โห เหรียญ โอ้ทุกคนเหรียญเกลือโคตรเยอะทุกคนเอามาทำไมเยอะแยะนะฮะอ่ะฮะเราจะจัดกันไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับไปจัดไปเลยนะฮะว่าจะมาไหมครับมาไหมครับมาไหมครับโอ้โห ไม่มีม่วงเลยครับมีชิ้นเดียวแล้วครับที่เหลือโอ้โหทุกคน โอ้โหจัดไปสามสิบกล่องแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลยครับไปกันเลยครับอือ เกลือสุดๆนะฮะหรือว่าเราจะกดเร็วไปทุกคนนะเดี๋ยวผมจะกดข้ามออกนะเราจะไปแบบลุ้นทีละกล่องดีกว่านะครับเผื่อมาอย่างเขาบ้างนะฮะ จัดไปครับ ดูสิครับว่าจะมาไหมครับ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งจะมาไหมครับ จะมาไหมยังไง ยังไงยังไงโอ้โหมาไหม ไม่มาทุกคนเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย เสื้อโอ้ยได้เสื้อมาทุกคนเสื้อม่วงด้วยโอ้โหทุกคนชมพูยังไม่ออกเลยทุกคนดูดิโอ้ห้าสิบกล่องแล้วเนี่ยโอ้โห ไปครับกล่องที่หกสิบกล่องครับอีกหกสิบกล่องครับมาครับยังไงครับจะมาไหมครับ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งนี้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งขอสักอันสักอันโอ้ยรองเท้า เอ้ยโอ้โหทุกคน โอ้ลื่นลื่นโอ้ยเกลือจัดทุกคนเกลือจัด หกสิบกล่องทุกคนดูดิ โอ้ จัดไปครับ ยังไงครับจะมาไหมยังไงครับยังไงครับ ผมว่าต้องออกแล้วล่ะต้องออกแล้วล่ะโอ้โหลื่นอย่างนี้โอ้ โอ้โอ้ยเหรียญทุกคนเหรียญเหรียญทั้งนั้นเหรียญเกลือทั้งนั้นโอ้โห มาดิมาดิกล่องฮอตตอนนี้ฮอตเลยทุกคนหัวเนี่ยฮอตร้อนเลยครับทุกคนหัวโอ้ย อืม ไม่มาทุกคนโอ้โหมาไหมเอ้ยชุดเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยชุดชมพูมาทำไมโอ้ยทุกคน โอ้ ไปครับสิบกล่องสุดท้ายครับสิบกล่องสุดท้ายเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมครับสิบกล่องสุดท้ายนะฮะทุกคนไปไปมาเถอะมาเถอะมาเถอะอืมเสื้อทุกคน โอ้ โอ้โอ้เอ้ย มาไหมมาไหมมาไหม มา ทุกคนได้ระเบิดอีกแล้วของชมพูทุกคนดูดิ โอ้โห ยังไงเนี่ยโอ้โหโอ้เหรียญทุกคนจบแล้วร้อยกล่องทุกคนขนาดร้อยกล่องก็เนี่ย โอ้ถ้าถ้า โอ้โหทุกคนร้อยกล่องอะได้ระเบิดสองอันอะของชมพูทุกคนโอ้โหจะเกลืออะไรขนาดนี้ทุกคนนะ ก็ใครสุ่ม skin เอฟ โฟร์ น้ำแข็งนี้เปิดกี่กล่องแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนอยากรู้ทุกคนเปิดกี่กล่องก็ได้นะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะสำหรับวันนี้เนาะผมแบบบอกเลยว่าไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้อะไรเลยครับก็วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ